สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ย้อนฟังสิ่งที่เบลล่าอยากจะพูด นิสัยที่แท้จริง เวียร์ ศุกลวัฒน์ ย้อนฟังสิ่งที่เบลล่าเคยพูด นิสัยที่แท้จริง เวียร์ตอนคบกัน หลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชาย ลงในอินสตาแกรมจนเป็นที่ฮือฮาไม่น้อย ล่าสุด IG ของเวียร์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง พร้อมกับระบุข้อความว่า 10:49 นาทีเวียร์พี่ครับทำไมให้มาหลายใบจัง ผมเอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่ พี่ตั๊กผมเชื่อแล้ว ว่าแต่งครั้งแรกจริงๆ วิกกี้ 9 ย้อนกลับไปตอนเช้า 9:19 นาทีน้องครับ จดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะ2คน 555 ผมนี่คิดเลย ใครอยู่แถวนี้บ้าง อ้อ พี่ตั๊กห่างไป3โล 9 บ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอย ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ เรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับ สั้นๆ ที่ไหนเจอกัน ขอบคุณวิกกี้ที่รัก พี่ตั๊ก 9 ขอบคุณวันดีๆที่สนุกมาก และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม พี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ หากย้อนฟังคำพูดที่สาวเบลล่าเคยให้สัมภาษณ์บอกถึงนิสัยที่แท้จริงของหนุ่มเวียร์ ซึ่งสาวเบลล่าได้บอกว่าพี่เขาเป็นคนสันโดษไม่นึกถึงกันบ้างเลย แต่เขาเป็นคนที่เข้าใจทุกคน เข้าใจทุกอย่างไปหมด นี่แหละค่ะคือความประทับใจ แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ต่างจบลงกันด้วยดี ต่างคนต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนั่นเองจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ